สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดผู้นำรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ 8 มิถุนายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินสเตเดียมครับต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นการชกกันระหว่างมงคลแก้วสอสมหมาย 135 ปอนด์กางเกงสีแดงครับหรือว่าปราบปรามเล็กเพชรราชภัฏคือชื่อเดิมของเขาครับ วันนี้ครับเขาจะขึ้นชกกับทางด้านเพชรงามช.5 พยัคฆ์หรือว่าชาติพยัคฆ์ช.5 พยัคฆ์หรือว่าเพชรงามเกียรติกำพลคือชื่อเดิมของเขา 135 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับต้องบอกว่ายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับ แพ้เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข แพ้พลอยวิทยานายกพิทุ่งสงล่าสุดก็แพ้ฝนพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่จังหวัดพะเยา ขณะที่ เพชรงามช.5 พยัคฆ์ฟอร์มหลังแพ้ก้องธรณีสอสมหมายเพื่อนร่วมค่ายของมงคลแก้วครับแล้วมาชนะธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ ล่าสุดก็โดนก้องธรณีสอสมหมายน็อกยกแรกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ความได้เปรียบของชกอยู่ที่มุมแดงครับ10-9ของการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ชุมพลอินตยศ บนเวทียกที่2ครับ ศอกซ้ายจับในได้ พยายามจะขึ้นคอตีได้ไหมครับตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับ มาดูประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงครับแข็งโป๊กด้วยกันทั้งคู่ มาดูครับ ภาคนี้ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร อายุอานามน่าจะใกล้เคียงกันแล้วครับแต่ว่า มาดูประสบการณ์ดูว่ามุมแดงเหลื่อมๆนิดเดียวครับ ไม่มากมาย นี่ครับเตะขาเจาะยาง ยังคุมอยู่ทั้งคู่ครับทั้งมงคลแก้วเองแล้วก็ทางด้านชาติพยัคฆ์หรือว่าเพชรงาม ขยับแข้งขวาเตะขวาล่าง เตะขาเจาะยางครับอัดเข้าไป บนเวทียกที่2ครับ30 วิสุดท้าย พยายามจะเดินเปิดเกมชนแล้วครับทางด้านมงคลแก้ว แต่ว่าเพชรงามเองก็ รู้ดีอยู่แล้วครับว่าวงในการเบียดการชนของมงคลแก้วนี่ ดีกว่าตัวเองครับพยายามจะตั้งรับจังหวะ2คุมเกมคุมสถานการณ์ครับ ขยับวางแข้งขวายังไม่เข้าเป้าครับยังติดบัง จิ้มขวาลำตัวหมดยกที่2เดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนยกที่3ครับ ปล่อยตัวยกที่3ความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่5-2 เกมยังคงเหมือนเดิมครับทางด้านมงคลแก้วเดินเปิดเกมเข้าหา ชาติมังชาพยัคฆ์หรือว่าเพชรงามก็ยังดูตั้งรับจับทางครับเนี่ยมีเตะขาเจาะยางแล้วก็ถีบซ้ายเบรกไว้ครับ ไม่ยอมให้ทางด้านมงคลแก้วถึงตัวแล้วครับเนี่ยแข้งขวาล่างแล้วขึ้นบน นี่ แข้งขวายาวๆสาดเข้าไปจิ้มหมัดขวา จับในได้พยายามจะไล่แขนครับตีได้ไหม ตีได้แล้วเสียบเข่าซ้ายมา พยายามจะขึ้นคอตีไม่ได้กรรมการแยกครับตีกันไม่ชัดเจน ถีบซ้ายเบรกไว้ครับทางด้านเพชรงามเหนียบแข้งขวาล่างแล้วขึ้นบนครับพยายามทำอยู่หลายครั้งครับแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จครับยังไม่เข้าเป้าโดนจุดสลบโดนจุดโฟกัสครับ ประกบในเสียบเข่าซ้ายมาพอได้จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ต้องชื่นชมกรรมการครับแม่ดึง ทางด้านมงคลแก้วออกมาไว้ทันครับแม่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่ง ผลงานของอาจารย์ชุมพลอินทยุทธแล้วครับที่เซฟนักมวยไว้ทัน นี่ครับแข้งขวาฮุกซ้าย โอ้ยศอกซ้ายงัดเข้าไป ศอกขวางัดคืนมาเหมือนกันครับ แข้งซ้ายยังติดบังครับ นี่ต่อยหมัด 1-2เด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับโชว์ความแข็งแกร่งครับทางด้านเพชรงาม แล้วก็ถีบซ้ายเบรกไว้ครับขยับเตะขาล่างแล้วขึ้นบน พยายามจะต่อยหมัด 1-2 หมดยกครับ ตามต่อบนที่ยกที่4ครับ <coughs> ปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับขยับได้เปรียบอยู่30ช่วงตัวครับโอ้โห ต้องบอกว่ามาดูครับว่ายกนี้ เพชรงามจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับ จับในเด้งเข่าขวาเข้าไปบิดกระตุกหักลงมาขึ้นคอเสียบเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้ายอีกทีครับจังหวะนี้เสียบเข่าซ้ายเริ่มเร่งเกมขึ้นมาแล้วครับทางด้านเพชรงาม เนี่ยพยายามจะขึ้นคอครับโอ้โห วงในนี่มงคลแก้วก็ดูไม่เป็นรองครับโอ้จังหวะนี้กดลงไปครับ พยายามจะต่อยหมัด อัดเข้าไปครับ เด้งเข่าขวามาศอกอุ้ย ท่านต่ออยู่ไม่ติดแล้วครับแบบนี้ศอกของทางด้านเพชรงามครับ ท่านต่อเสียวหลังวาบแล้วครับโอ้โหศอกซ้ายฟันเข้าไปครับ โอ้โหศอกซ้ายเมื่อกี้ของทางด้าน เพชรงามครับทั้งหมัดทั้งศอกอัดเข้ามาครับโดยเฉพาะศอกซ้ายของเขาครับ ฟันได้ทุกจังหวะจริงๆครับ ท่านต่อนี่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเสียวหลังวาบแล้วครับอยู่ไม่นิ่งนะครับทางด้านสั้นต่อ นี่ครับดูครับพยายามจะเสียบเข่าซ้าย เด้งเข่าซ้ายอัดเข้าไปอีกทีครับโอ้โห โอ้ยแข้งซ้ายจิ้มหมัดขวาแข้งซ้ายเติมเข้าไป เตะแล้วพับคาไว้ครับเด้งเข่าซ้ายอีกทีเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปเอาละครับบรรยากาศบนล็อกนี่เริ่มมา ดังขึ้นเรื่อยๆแล้วครับทางด้านเพชรงามแต่ว่าต้องต่อเนื่องกว่านี้ครับขยับวางแข้งซ้าย ขยับ ถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับขยับขยับ โอ้ย เนี่ยมงคลแก้วไปยืนรอจังหวะครับทำให้เพชรงามมีโอกาสได้ออกแข้งครับ นี่ครับแข้งขวา ขยับแข้งซ้ายถีบซ้ายครับ จับในได้ตีได้ไหมครับพยมกดแขน เด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับโอ้จังหวะนี้ครับโอ้โหอย่างที่ผมเรียนให้ทราบท่านต่ออยู่ไม่ติดแล้วครับแบบนี้ถ้าเพชรงามออกอาวุธได้เรื่อยๆ นี่ครับแข้งซ้ายแข้งขวาอัดเข้าไป จังหวะทางด้านโอ้ย โอ้โห โอ้โหหมดยกที่4ครับตกเวทีครับ โอ้โห เสียงกรี๊ดของชาวต่างชาตินี่ ร้องว้าวแล้วครับโอ้โห ยกที่5ยกสุดท้ายครับปล่อยตัวยกสุดท้ายครับมาดูครับว่า เกมจะจบในรูปแบบไหนครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความละเอียดอยู่ที่มุมแดงครับขยับลดลงมาเหลือ10ช่วงตัวแต่ว่าน้ำเงินนี่มีฉีดยา 300,000 บาทครับ โอ้โหเมื่อกี้ช่วงปลายยกเห็นไปแล้วครับว่าหมุนตีลังกาหล่นลงเวทีนะครับทางด้าน เพชรงาม ยังพอมีเวลาให้กับเขาครับ 300,000 บาท แต่ว่าทีมงานมงคลแก้วครับสั่งถีบสั่งเบรกสั่งคุมแล้วครับ ยังพอมีเวลาครับทางด้านเพชรงาม โอ้จังหวะนี้ กำลังจะมาก็เงียบแล้วครับแบบนี้แต่ก็พยายามทำเต็มที่ครับทางด้านเพชรงาม ถือว่าได้ลุ้นแล้วครับ ช่วง ยกที่4ที่ผ่านมาพยายามจะเร่งเกมครับเตะแข้งซ้ายเตะแข้งซ้ายครับแต่ว่า ยกสุดท้ายนี่มาเดินแล้วมันไล่ไม่ทันครับไปโดนเกี่ยวล้มลูกนั้นครับบรรยากาศมันเลยเงียบทันทีครับ ยอมแล้วครับทางด้าน เพชรงามหรือว่าชาติพยัคฆ์ช.5 พยัคฆ์ อีกนาทีครึ่งของยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้ายครับอีกครึ่งยกหลังไม่ต้องดูครับเพราะว่านักมวยนี่มองตาก็รู้ใจแล้วครับเดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการครับ กรรมการชุมพลอินทยศครับพยายามกำลังจะเดินรวบรวมใบคะแนนแล้วก็ชูมือให้ทางด้านมงคลแก้ว ส.สมหมายครับเอาชนะคะแนน เพชรงามช.5 พยัคฆ์ไปแบบสนุกขัดเราท้ายๆครับ